หน่อยครับ
ครับ
ชื่อ
เพชรเอก ศิษย์นมลครับ
ครับ วันนี้ชั่งพิกัดกิโล
40ครับ
40 เกินเท่าไหร่
เกินมา8 ขีด
เราคุมมากี่โลแล้วก่อนหน้านี้
มา2 โลครับ
2 โลนะ ช่วงหลังได้ชกชั่งน้ำหนักชกบ่อยไหม
ก็โชว์ครับ
รู้ว่าทุกที่ปล่อยๆวันนี้ต้องคุมมากี่โล
ปล่อยๆครับ 2ครับ
คิดว่าตึงไหม นิดหน่อยนะเพิ่งต้องเจอใครอ่ะ
เพชรบูรพา
เคยเจอเขาไหม
ไม่เคยครับ
ได้ดูเทปดูฟอร์มมายังเป็นไงเขามีอะไรบ้าง
ดูครับ เดินครับ
วางเกมวางแผนไงดีพรุ่งนี้
เดี๋ยวไปแก้บนเวทีเอาครับ
ครับผมแล้วล่าสุดชกไว้ที่ไหนอ่ะ
ชกที่คลองใหญ่ล่างที่จังหวัดตราดครับ
เป็นไงวันนั้น
ชนะครับ
ชนะมากี่ไฟต์ละ
มา จำไม่ได้
จำไม่ได้แล้วเอาเราอายุเท่าไหร่แล้ว
15ครับ
คนจังหวัด
ตราดครับ
ไปปล่อยกิโล
42ครับ
พื้นเพเราเป็นมวยอะไร
มวยเข่าครับ
ถ้าซ้ายหรือขวา
ขวาครับ
เราสูงร้อยเท่าไหร่
156ครับ
เราชกมวยรวมๆนี่ประมาณ
17 ครั้ง
เราซ้อมอยู่ที่ไหนนะ
ที่บ้านยายม่อมครับจังหวัดตราด
ค่าย
ศิษย์นมลครับ
ศิษย์น้ำมนต์เลยจังหวัดตราดฝากพี่น้องช่วยเชียร์พรุ่งนี้หน่อย
ฝากพี่น้องช่วยเชียร์ด้วยครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ